36
ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาสินค้านะคะ ก็คืออยู่ในร้านนะคะ คือมาแนะนำนะคะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะเนาะเช้าวันนี้นะคะ <laughs> ก็สวัสดีเช้า วันนี้วันพุธนะคะ วันนี้วันพุธนะคะเนาะหน้าก็เอากระเป๋านะคะ กระเป๋าที่อยู่ในร้านของหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะปรับสายก็คือสั้นยาวได้นะคะ ปรับสายก็คือสั้นยาวได้นะคะ เดี๋ยวหน้าก็ให้ดูนะคะ คือยาวได้สั้นได้นะคะ ด้านในนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ ด้านใน นี่ค่ะ ด้านในนะคะ ด้านในนี่คือจะมีซิป อีกหนึ่งซิปนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องโล่ง จะเป็นช่องโล่งสองช่องนะคะเนาะนี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆดู แล้วก็อันนี้คือด้านหน้านะคะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะคะนี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้า อันนี้คือจะเป็นด้านหลังนะคะ ก็คือหิ้วอย่างนี้ได้นะคะ อย่างนี้ได้ แล้วก็อย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ ลงล่างอย่างนี้ได้นะคะเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนั่งจะปรับสายให้นะคะ อันนี้คือมันปรับสายยาวได้นะคะเพื่อนๆพี่คือ สายเดียวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนั่งจะปรับให้ดูนะคะ ปรับสายเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ เนี่ยเราปรับสายเดียวมันคือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ คือสายของเขาจะยาวนะคะ แล้วก็เป็นสะพายอย่างนี้ได้นะคะสะพายอย่างนี้ได้ สะพายอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ เราก็ จะสะพายอย่างนี้ก็คือได้นะคะเนาะเนี่ยค่ะสายอันนี้ คือมันได้หลายประโยชน์นะคะเนาะและอีกอย่างนึงนะคะ คือรุ่นนี้ คือมันจะใช้งานได้หลายอย่างสายสั้นสายยาวหิ้วได้สะพายได้ คือหลายแบบนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของหน้านะคะ หน้าก็จะชอบลักษณะอย่างนี้นะคะ ทำสายเป็นสองสายอย่างนี้นะคะ ทำสายเป็นสองสายอย่างเงี้ยคือมันจะสวยนี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อันนี้นะคะเหลืออยู่สีเดียวนะคะ เหลืออยู่สีเดียว เหลืออยู่สีเดียวนะคะ ก็คือสีนี้ จริงๆมันจะมีสีน้ำตาลนะคะ จะมีสีน้ำตาล แต่สีน้ำตาลคือมันหมดนะคะ สีน้ำตาลหมดก็จะเหลืออยู่แค่สีนี้นะคะเนาะ เพราะสีนี้ก็สวยนะคะ มันเป็นฟ้า เป็นสีฟ้านะคะ เป็นฟ้า ก็ออกเข้มหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีฟ้า นี่ค่ะ เป็นงานที่โอเคนะคะ เป็นงานที่โอเค นี่ค่ะ ราคานะคะ ราคาเดี๋ยวนาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่า คือ สีของเขาค่ะ มันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นาคคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน่าจะเห็นนะ ไม่น่าจะย้อนนะคะ ไม่น่าจะย้อนแสงนะคะ เพราะว่า คือแสงมันยังไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นซิปในหนึ่งนะคะ แล้วก็กระเป๋าโล่งสองนะคะเนาะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ หิ้วได้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ หิ้วได้ลักษณะอย่างนี้ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็ ที่สนใจนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะ ก็หรือเข้าไปที่ระบบไลน์นะคะ นาคจะลง EP ไว้แต่ละ EP ไม่เหมือนกันนะคะ นาคจะลง EP ไว้แต่ละ EP ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เวลานาคลงสินค้านะคะ ก็คือ EP นะคะ EP มันจะอยู่ด้านหน้าคลิปทุกคลิปนะคะเนาะ ก็ยกตัวอย่างอย่าง EP 121 EP 267 อะไรประมาณเนี้ยมันจะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือ นาคก็จะรู้นะคะว่านาคลงสินค้าชิ้นไหนมั่งนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะก็ เช้าของวันพุธนะคะนาคก็เอาสินค้ามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆแต่เช้านะคะ ก็เป็นกระเป๋าแฟชั่นนะคะนี่ค่ะ กระเป๋าแฟชั่นนี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆพี่ๆถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ตามที่นาคแจ้งไว้นะคะเนาะ ทางร้านนาคก็จัดส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ มาทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ ก็สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ